แต่ปูดำจะแล่มบูนาแต่ปูมาแต่ปูทะเลสนุกจริงเลยก็เลยนอนเบ ตะโอละหินอเบลามา ตะโอละหินอเบลามา
โอ้เพลงเพราะจริงๆเลยฟังแล้วก็ชื่นใจ
เอาไอ้อุ้ม
เอาอีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรอีกเพลงแมงมุมร้องได้ไหมเพลงแมงมุม
แมงมุมอะไร
แมงมุมขยุ่มหลังคาได้ไหม
ร้องร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรที่เก็บร้องได้บ้างเพลงอะไรเพลงเป็ดสิเพลงกับกาบอะไรอะ ได้ไหม เอาร้อง
เป็ด
อะไร
เป็ดอาบน้ำในทอง
อ่า
ตาดุงในทองลูกในทองไข่บาบู ตา
โอ้ยปลาปู
ตาตา เป็ดอาบน้ำในทองตาดุงในทองลูกในทองไข่บาบ
เนี่ยต้อง ปลูกอีกตรูงนี้
ู
โอ้โหเกือบไม่จบ
จบ
นี่
จบแล้วเหรอ
กะนี่
จบแล้ว
วันนี้นายเกฟจะไปขนฟางมาให้วัวกิน
จนมาไม้วัวไตยิน
ไปเอาปู่ขนฟาง
ไม่ได้ด้วยถูก บางไอ้วัวไทยดิน
ก็วัวเรานั่นแหละ
วัวเราอ่ะไม่ได้วัว่เราอ่ะ
ใช
ไม่วัวเราอ่ะ
ก็วัวเรานี่แหละไปช่วยขนอาปู่
เดี๋ยวนะตักไปขึ้นรถไฟ
ครับผมเด็กๆก็มาช่วยกันขนฟางด้วยนะครับช่วยปู่ขนฟาง เอาจะยกฟางเร็วๆ ครับ วันนี้ในเกฟจะมาช่วยปู่ยกฟาง อัดก้อนไปให้วัว เอาในเกฟช่วยยกเร็ว ปู่ ปู่จะมาช่วยงานแล้วจะมาป่วนเนี่ย
ตาลง
ฮะ
ตัก
ระวังมันจะตก
เอ๊ะเอ๊ะลงเรือตาลง
น่า
มาเล่นสนุกนะครับนี่ไม่ได้มาช่วยขนฟางหรอก เออ
บางตัวไหน
นู่นมันไปกระโดดข้างบนนู่นแหละมันจะตก
ตัดได้ไหม
นี่มาเล่น
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ครับ มาแล้วมากินน้ำแล้ววัวเรา
ตรงไข่มัน
เห็นไหมครับนี่
ตัวนี้มันตรงไข่มันกินน้ำแน่แน่นอน
พอแกะเชือกเขาหิวน้ำเขาวิ่งลงมากินน้ำเองเลยนะครับ น้ำในคลอง น้ำอย่างสบายใจเลย
อ๋อรักกีหัว อ๋อรักกีหัว
เราอยากขี่หัว
รักกีหัวพระ
ขี่หัวขี่หัว
สงสัยมันทำได้ไม่กินน้ำแล้ว
เออ ให้มอมอกินน้ำก่อนเห็นไหม
สงสัย
ไป ไปขนฟางให้วัวกัน
น้ำ สักถุง นี่ทำยังไงแม่
ฟางที่อัดเป็นก้อนไว้ที่นาครับ
เอา ไป เออดิน
ยังขนไม่เสร็จ
ต้องเอาวางมาให้วัวเรากินนะคะ
วันนี้ก็จะไปช่วยพ่อนะครับช่วยปู่ขนฟางกัน
วันนี้เราก็ให้วัวกินทาน
เช็ครถเช็คอะไรก่อนนะครับผม เอารถอีแท็กปูนี่แหละไปขน
เอาแล้วแจ็คดูไปถุน
เติมน้ำมันก่อนนะครับ ซื้อน้ำมันมา ก็ไม่ติดเพราะว่าน้ำมันหมดไง
ได้ ที่ว่าน้ำมันหมุน
นี่ก็เติมน้ำมันแล้ว
นี่รถเรามีน้ำมันรูเห็นไหมรถเรามีน้ำมันรู้
รถปู่มีน้ำมันแล ว
ไหมรถเรามีน้ำมันรูเห็นไหม
เอาเอาน้ำเอากระลอนนี้ไปให้ปู่ไป ไปเอากระลอนนี้ไปให้ปู่ไป ให้ปู่เก็บ ครับเติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน ขอสตาร์ทเครื่องก่อนเด้อ
ไหน
คันเร่งเลย รถนี้อัตโนมือ โอ้ยเดี๋ยวพ่อจะสตาร์ทเอง เครื่องเย็นจะสตาร์ทติดยากหน่อยนะครับเอาสตาร์ทดู โอ้ติดเลย น้ำมันต้องติดเลย แน่นเด้อ เออนี่นะ เครื่องก่อน สตาร์ทเราดูกัน ไปแล้วเรา
เดินทางไม่ให้วัวใต้ดิน
วันนี้นายเกลจะไปขนฟางมาให้วัวกิน
เดินทางมาให้วัวใต้ดิน
เออ
ไปช่วยอาปู่ขนฟาง
ไม่ได้ด้วยถูกบางให้วัวใต้ดิน
ก็วัวเรานั่นแหละ
วัวเราอ่ะไม่ได้วัว่เราอ่ะ
ใช เออ
ไม่วัวเราอ่ะ
ก็วัวเรานี่แหละ ไปช่วยขนอาปู่ วัวจะได้มีฟางกินเนาะ
เราต้องไม่มีทางกิน
ฟางที่เราอัดไว้เมื่อวานฟางที่ เอาขึ้น
ทางที่บ้านเราก็ไม่มี บางที่บ้านเราหมุน
เออ ฟาง
รถน้องใหม่
เติม
ที่
ถ้ารถน้องใหม่เรามัน
ฟาง ฟางอัดก้อนนะครับ
พังให้เราเลยเห็นไหม
ฟางอัดก้อนนะครับจ้างรถมาอัดให้เมื่อวาน ก็จะไปขนมาเก็บไว้ครับเอาไว้ให้วัวกินช่วงฤดูเพาะปลูก ใช่เพาะปลูกไหมล่ะ
ไหม พร้อมปู
ไปก่อนครับ อาปูครับเดี๋ยวพ่อนั่งข้างหลัง โอ้ยเกินไป ไปนั่งเรา ฮ่าฮ่า บายบาย
บ๊ายบาย
ขนฟาง
สำคัญ
ดู
เรานั่งไปรถไถ
บายบาย
บ๊ายบาย
ไปขนฟางแล้ว
รถไถ น้องเรียน หลังไปขึ้นรถไถ
ครับผมเด็กๆก็มาช่วยกันขนฟางด้วยนะครับช่วยปู่ขนฟาง เอาจะยกฟางเร็วๆครับ วันนี้ในเกมจะมาช่วยปู่ยกฟาง อัดก้อนไปให้วัว นี่ครับ เอาในเกมช่วยยกเร็ว ปู่เรียงก่อน อ่าหลบแดดก่อน อ่าหลบแดดตรงนี้หลบอยู่ตรงนี้เออร้อน วันนี้ในเกมจะมาช่วยปู่ขนฟางอัดก้อนไปเก็บไว้ให้วัวกินนะครับ เห็นไหม เก็บแบกไหม
แม่ตา
เออเก็บแบก
โอ้เก็บแผลเลย
แบกไหวหรือเปล่า เดี๋ยวรอให้ปู่เรียงไว้ก่อน เรียงลงก่อน เรียงลงก่อน
เอา
ขึ้นเลยนะ
โอ้ ย อ่า
เออ กูจะมาช่วยงานหรือจะมาป่วนเนี่ย
ตาลง
ฮะ
ตัก
วังมันจะตก
เอ๊ะเอ๊ะลงเลยตาลง
น่า
มาเล่นสนุกนะครับนี่ไม่ได้มาช่วยขนฟางหรอก เออ พอแล้วพอแล้วเอาฟางขึ้นรถ พอแล้ว
เอา
มาเนี่ยมานี่ก่อนเดี๋ยวลุก เดี๋ยวฟางใช่ไหม
เอียงเอียง จะได้ได้สามตัว
นี่เหรอ กลางอันนึง
เอ๊ะ เออ เออถอยก่อน เออถอยก่อนอันนี้ถอยก่อนอันนี้ถอยก่อน อันนี้ถอยก่อน
เดี๋ยว ดูดูก่อน เออได้แล้ว
เอา เอาลง ไปแล้ว
เอาเอา ไป
ยังยัง
ลงมา
ไม่ลงไม่
ฟางตัวไหน
ไหวไหมนี่ ไปมา
ตัวไหน สั้นมันก็สั้นตัวไหน
โอ้
ไม่ มันไม่กระโดด
มันจะออก รถไปยกล้อนั่นนะ
มันไม่เหี่ยวเลย
ครับฟางอัดก้อนครับผม บรรทุกได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เที่ยวหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าก้อนครับ รถปูเก่าแล้ว ขนได้เท่าที่ขนครับ ด้วยกันโอ้ดู
ไว้
มันจะตกแน่ๆลงมา
ข้ามเห็นไหมข้ามเลย
อะ
แต่มันข้าม
ตกมันนั่งอยู่บนนั้นดีๆแล้วเดี๋ยวตก
แต่มันก็ข้ามแต่มันก็
เออนี่ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ โอ้ถ่ายเออ ออกมาออกมา
เราพาไปเด็กก็ไป
ไหนอยู่ตรงไหนรองเท้าลงเอาไม่ได้ลงให้ถึง เท้าหลุด
ดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว
ได้ไหมอ่ะ วันนี้มันได้อยู่
นู่นมันไปกระโดดข้างบนนู่นแหละมันจะตก
ได้ไหม
มันจะตกมานี่ มานี่
ตอนนี้
มานี่เลยมา
ไม่ได้นะ เอา นี่มาเล่นนี่
เอาร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อย ร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อยเอ้ย
แต่มือตำทะล่ำบู
โอ้ เดี๋ยวมัน
นา
เอา
มัน
แต่ปูมาก็
ก็ล่วงแล้ว
ว่าปูทะเล
ดู เฮ สนุกจริงเลยก็เลยนอนเบตะโอไหลนอนเบ มาทะโอไหลนอนเบลามา
โอ้มีความสุขมากเลยทำงานมีเพลงฟังด้วย
โอ้
วันนี้เราต้องทำงาน
เดี๋ยวพอ ดึงดึงทั้งสองข้างแหละเดี๋ยวจะผูกตรงนี้ ไม่ต้องแกะตรงนี้เดี๋ยวดึงผูกนะสองข้างไปเลย
แต่ปูดำตะล่ำบูนาแต่ปูมาแต่ปูทะเลสนุกจริงเลยก็เลยนอนเบ ตะโอลาหินเบลามาตะโอลาหินเบลามา
โอ้เพลงเพราะจริงๆเลยฟังแล้วก็ชื่นใจ
เอาไอ้อุ้ม
เอาอีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรอีกเพลงแมงมุมร้องได้ไหมเพลงแมงมุม
แมงมุมอะไร
แมงมุมขยุ่มหลังคาได้ไหม
ร้องร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรที่เก็บร้องได้บ้างเพลงอะไรเพลงเป็ดสิเพลงกับกาบอะไรอะ ได้ไหม เอาร้อง
เป็ด
อะไร
เป็ดอาบน้ำในทอง
อ่า
ตาดุงในตองลูกในทองไข่บาบู ตาบตาบตาบเป็ดอาบน้ำในทองตาดุงในตองลูกในทองไข่บาบ
โอ้ปาปู เนี่ยต้อง ปลูกอีกตรูงนี้
โอ้โหเกือบไม่จบ
จบ
ใน
จบแล้วเหรอ
กะนะ
จบแล้ว
โอ
ให้ขึ้นเล้ยให้
เพลงอะไรวะ
ให้ขึ้นเลยพอ
ฮะ
ให้ขึ้น
เอาขึ้นก็ขึ้น
เล่นยังไง
ร้องเพลงไม่ทันจบเลยเว้ยจะขึ้นแล้ว
ไปเลย
ไปแล้วแหละเดี๋ยวพ่อจะสตาร์ทรถก่อน ฟางเต็มคันแล้วครับสตาร์ทเครื่อง
ทำแล้วครับ
สตาร์ทเครื่อง เร่งเร่งแล้ว เร่งแล้ว เดี๋ยวให้ปูขับกลับครับ ผมจะไปเอาวัวลงน้ำก่อน เดี๋ยวมาเอาอีกหลายเที่ยวอยู่ เหลืออีกประมาณสักสามเที่ยวนะครับถึงจะเสร็จ
อยากเดิน
ไป ไปเราไปเราไปเอาวัวลงน้ำไป
อยากเดินรถไฟ
เดี๋ยวไปขึ้น
อยากเดิน
ขึ้นไม่ได้หรอกไปเราตามปูไปเดี๋ยวเขาไปขึ้นบนนู้น เดี๋ยวหัวตกรถ
เดี๋ยวตกลงเดี๋ยว
ได้
หาไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
ได้ เดี๋ยวตกรถไปหาหมอหมอฉีดยาให้เนี่ยแม่กลัว
เดี๋ยว อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมากินน้ำแล้ววัวเรา
ตรงไข่มันนะ
เห็นไหมครับนี่
ตัวนี้มันตรงไข่มันกินน้ำแน่แน่นอน
พอแกะเชือกเขาหิวน้ำเขาวิ่งลงมากินน้ำเองเลยนะครับ น้ำในคลอง น้ำอย่างสบายใจเลย
อ๋อลักกี้หัว อ๋อลักกี้หัว
เอาอยากขี่หัว
ลักกี้หัวพระ
ขี่หัวขี่หัว
ตรงไข่มันทำได้ไม่กินน้ำแล้ว
เออ ให้มอมอกินน้ำก่อนเห็นไหม
ตรงไข่มันได้ไม่กินน้ำแล้ว
มอมอกินน้ำก่อนเดี๋ยวมอมออิ่มมอขึ้นมา
เห็นไหมตรงไข่นี่อันนี้ไม่เห็นกระดินน้ำเลยเห็นไหมอันนี้ไม่
ตัวนี้ยังไม่กินเดี๋ยวให้ตัวนี้กินขึ้นมาก่อนทีนี้รอคิวอยู่
อันนี้เราดีก็เบาอ่ะ อันนี้มันมีตัวสองอันเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้เดินไปเหรอ อันนี้มีตัว
ไม่กล้าลงไปกินแล้วไม่อิ่ม
เดอะ ค่ะ อันนี้ได้ไปมั้ย
มาตัวนี้อิ่มแล้ว
นี่แบบอ่ะ
อิ่มแล้วก็ขึ้นไปทีละตัว
ตัวนี้ลงไหม
ไปไป
อันนี้ลงไหมอ่ะ
เออรอขึ้นอยู่ไป รอคิวรอคิว คิวที่จะขึ้นกันขึ้นไปแล้วนั่นแม่นำไปแล้วเอานำไป
เอาทำไร อ้วย รู้ว่าทำไมแดดทัน
ไปเลย ไป ไปเลยไม่แรงไปเลย ไป เก็บเชือกไว้ ไปไป
ป้าปะไปว่ายน้ำที่สระหน่อย
เออ เอารอตรงร่มเลยเดี๋ยวพ่อจะให้วัวไปก่อนเด้อเดี๋ยวพ่อไปผูกวัวไป รอเดี๋ยวกับโยน
ป๊าป๊าจะบุกว่าไปปะ
เออพ่อจะได้มามอง ไป ตอนนี้เด้อเดี๋ยวพ่อไปผูกมามอก่อน มันร้อน ไป
เรื่องนี้ ด้วยพี่อ๋อเรื่องนี้ด้วย
เพิ่งให้วัวกินน้ำเสร็จนะครับ พอวัวกินน้ำเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับ กลับไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาขนฟางต่ออีก
หลังเล่นน้ำหอมพาไปเล่น
อยากเล่นน้ำ เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้ลูกมาพ่ออุ้มมา
พาลูกไปเล่นน้ำหน่อย
เออเดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อนนะครับ ค่อยกลับมาขนฟางต่อ ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
มา พอทำไมไม่
ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ได
บ๊ายบ้าย